สวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับ คลิปนี้ลุงมาเล่นเกมซ่อนหานะครับ ใครที่หาลุงเจอก่อนลุงจะแจก ซี ไม Sparking Shiny นะครับผม ซึ่งบางคนหมดเป็นล้านเพิ่งจะได้ด้วยนะ มาดูกันนะว่าลุงจะไปแอบตรงไหน และใครจะเป็นคนเจอลุงคนแรก ถ้าพร้อมแล้ว ไปรับชมกันเลยฮะ
นะนะดูดิ
กระตุก
น้ำมนต์ไม่มีโรลีสเฉย
เออวะ
หรอ
ใช่
แต่ล่าสุดหนูเจอตรงหน้าโรลิสอะ
ลุงเห็นน้ำมนต์ไหม
ไม่เห็นเลย ไม่เห็นเลย
เปิดเอ เอฟ เค อนิเมะและสถานอยู่
หมดแล้วหรือเปล่า
หรอ
หมดแล้วมันมีน้ำมนต์เกิดใหม่อ่ะตอนก่อนออกอ่ะ
เอาแล้วนะ เดี๋ยวลุงบอกให้เข้าให้เข้านะทุกคนนะ ใจเย็นก่อนเด้อรู้ไหม เดี๋ยวปิดไฟก่อน
เฮ้ย เบ็ดเป็นอะไร
ใครมีเลขเวลากลางคืนไหม
มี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 
โอเค โอเค
ให้เร่งไหม
เร่งเลย เร่งเลย
สลับหมวกคอนเกิดไปดีกว่าทุกคนก็หา
เฮ้ยไปด้วยอย่ามัวอย่าเพิ่งตกได้นะ
ไปเร็ว
มาเข้ามาเลยฮะ
ไปได้ไปแล้วพี่อาตี
เข้ามาเลย
เออเออ
มา
เออ
ดูซิว่าใครจะหาลุงเจอคนแรกนะ ใครที่หาลุงเจอ
นี่ไงรู้
รับไปเลยฮะ หายากมาก บางคนหมดเป็นล้านนะ ยังไม่ได้เลยนะ มา แล้วนี่ลุงแจกไง
เมื่อกี้ไม่ได้พูดไหมเนี่ย ที่สุ่ม
ตั้งใจฟังนะ ตั้งใจฟังให้ดีนะ จะใบ้แล้วนะ พร้อมหากันหรือยัง ลุงจะใบ้แล้วนะ ลุงจะบอกว่ารีบมาเลยนะ โอเคไหม ถ้าใบ้ไปแล้วให้สังเกตและมองหาดีๆนะ เพราะว่าคำใบ้นี้มันน่าจะเป็นคำใบ้สุดท้ายไอ้ลุงบอกแล้วก็ชัดเจนที่สุดแล้ว นั่นก็คือ อยู่นอกประตูฮะ <laughs> ลุงอยู่นอกประตูนะ เร็วๆ อยู่ในน้ำวนนอกประตูนะฮะ โอ้ย ตอนนี้มีคนเข้ามาแล้วท่านผู้ชมฮะ ไม่น่าจะเชื่อนะ มองฝั่งจากตรงนี้นะครับ มีคนเดินเข้ามาแล้วหนึ่งคน ตอนนี้มีผู้ชมสองท่านนะครับ ได้เข้ามากันแล้วนะครับ มองจากอีกฝั่งนี้เห็นได้ชัดเจนมากนะครับ
หากันได้นะทุกคน นะครับ
เอ๊ะ แต่ฝั่งไหนนะ เอ๊ะ เด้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 
ลุงเนี่ยหนูไปวาร์ปให้ลุง
อุ้ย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 
โอเค ค้าง
อุ้ย
ให้หนูวาร์ปออกไปเหรอ
อุ้ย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 
อะไรอะเปิดกล่องยังไม่ได้ของ
โอ้ยทุกคนเล่นมาลาให้เช้าเลย
ออกแล้ว
ไม่ให้เช้าด้วยอันนี้
เออดีดีดีสู้ฮะ
ไม่ให้เช้าอ่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไปซื้อต่อ
อาจีมันบั๊กอ่ะอะโถ
โอ้ยเอามาเอามาคุณซีทำอะไรอยู่นะคุณซีนะ
ปื้มเลิกเปลี่ยนเวลา
มองจากฝั่งนี้เห็นคุณซีแบบว่าวิ่งไปวิ่งมาอันนั้นนั่นแน่ <laughs> สนุกจังเลยสนุกจังเลยเอ้ยเอ้ยมีการหยุดดูเอ๊ะลุงมองจากฝั่งไหนนะเอ๊ะเดิน
เอ้าเอ้าเอ้าขโมยไปไหน
อุ้ยไซตามะไซตามะเดินตามไปด้วยจังหวะนี้
เอา ของ
<laughs> ไซตามะเดินตามคุณซีไปแล้วจังหวะนี้ฮะอุ้ยมองจากฝั่งนี้เห็นได้ชัดเจนมากเออใช่
เดินตามกันไปขบวนเราจังหวะเนี้ย
สีเหรอ
ใช่
ฮะ
หืม
เอาแล้วมันบั๊กแล้วเปิดกล่องกล่องไม่ได้ของ
อุ้ยมีคนเร่งเวลาให้เช้าแล้วจังหวะนี้ฮะอุ้ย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  เอ๊ะเราอยู่ตรงไหนนะเต้เต้เต้วิ่ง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 เอาวะเอาวะ
อืม วิ่งวิ่งเห็นค่ะลูก
เอ้ ยเอ้ยเอ้ยมีคนวิ่งมาแล้ว
วิ่งตามกันหมดอะตรง
มี ตอนนี้คุณซีได้เดินออกมาแล้วครับอุ้ยเอ้ยลุงเห็นได้ไงลุงมองมุมไหน
ลุงมองจากข้างล่างหรือเปล่า
เอ๊ะมองมุมไหนนะเอ๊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 ะหยุดมีการหยุด
น้องข้างล่างหรือเปล่า
มีการหยุดดูอันนั้นโชว์กุญแจด้วยอันนั้นอันนั้นอันนั้น
ลุงลุงปั่นคือ
อุ้ยอุ้ยทางไหนทางไหนเอ๊
อย่าโม้หา ซื้อไม่ได้
เจอ
ะ
อีกแล้ว
แล้ว
ไม่มีไม่มี
อยู่บนคริสตัล
สู้ๆนะทุกคน
ไปเดี๋ยวแอดมินหาให้แอดมินจะว้าไปไหมวิ่งหาให้
ลุงอยู่คริสตัลบนสุดเลย อยู่บนคริสตัล
เร็วรีบมาเอา
ผมเจอจริง
ก็เจอแล้วก็ขึ้นมาเอาไง
ลุงน้องเขาปีนได้หรือเปล่า
เจอแล้วรีบขึ้นมาเอาลุงบอกแล้วใครเจอลุงก่อน
อ่า
เออรีบขึ้นมาแค่นั้นเองนะฮะ
ไม่ได้
คริสตัลบนสุดหาขึ้นไปหน่อย
ถ้าแอดมินไปเจอนี่ลุงวับไม้วิแหน่ให้หาหน่อยนะ
เออใครขึ้นมาเนี่ยเอาว่ะแล้วก็ได้ผู้โชคดีแล้วฮะนั่นแหละเห็นไหมเจอแล้วทำไมไม่มาหาลุงใช่ไหม
ๆกดได้
ใช่
มันปีนยาก
ไปบอกเขาทำไม
หลุด
หลุด
โอ้
บอก
โห
เจอแล้วไปบอกเขาทำไมใช่ไหม
มันขึ้นไม่ได้ไง
ได้
มันขึ้นได้ไม่งั้นลุงจะขึ้นมาได้ไงโอเคครับผมผู้โชคดีนะ
มันขึ้นได้นะคน
อย่างน้อยไม่ได้ก็ให้คนอื่น
ใครคือผู้โชคดีคุณลุง
ใช่ไหมอุ้ยน่ารักมากอย่างน้อยก็เจ้าพลตีได้แล้ว
ได้
<laughs>
เจ้าพลตี
ดีใจด้วย
ถือว่าฉวยโอกาสได้ดีนะนะครับฉวยโอกาสได้ดีจริงๆครับต้องยอมรับเลยนะครับยอมรับเลยฉวยโอกาสได้ดีมากรับไปเลยฮะ
เจอ
มี
Sparking Shiny Luna C นะครับอันนี้หายากจริงนะหายาก
ไม่มี
รูปปั้นทองอะเจอ
มากๆรับไปเลยครับ
ไม่ปั้นหรอก
ปิ๊งปอง
ผมเจอลุงตั้งแต่แรกแล้ว แต่พยายามปีน
อุ้ยเอ็นดูอ่ะเจ้า เอฟ ซี ไม่เป็นไรนะครับ
ขอบคุณมาก ๆ ครับ
เอาจริงๆถ้าเจอ
โอเคครับยินดีครับ
ผม
ไม่เลยหรอกก็แค่นั้นเอง
โถ
ลุงหันหน้าเข้าหินถือเบ็ดด้วย
เจอแล้วก็
โถ
สถานที่
ต้อง หานี่น้อง
เอาฮะถ้าอยากให้มีกิจกรรมนี้ก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะ เอ็นดูอ่ะเจอแล้วรีบขึ้นมาไม่ต้องบอกคนอื่นเห็นไหม